เพราะว่ารางวัลนั้นมีมูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านเหรียญค่ะทุกคน สิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือก็ประมาณ สามร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะคะ สรุปก็มีคนได้เงินรางวัลนั้นจริงๆนะคะ
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome back สู่ Thicha CK Channel นะคะ วันนี้นะคะชาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลสำหรับคนที่ฉีดยาครบสองเข็มในอเมริกาแล้วนะคะ ก็คือเพื่อนๆบางคนก็อาจจะเห็นมันผ่านใช่ไหมคะว่าบางรัฐในอเมริกาเนี่ย ถ้าเราไปฉีดยาวัคซีนเนี่ยเขาจะมีแบบ rewards หรือว่าของรางวัลอะไรต่างๆ นานาให้ใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นวอชิงตันหรือวอชิงตันดีซีนะชาจะไม่ได้เหมือนที่ชาเคยได้ยินเรื่องที่ให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยไปฉีดยาแล้วก็จะให้ AirPods ฟรีๆเลยใช่ไหมล่ะคะ หรือว่าบริษัท Krispy Kreme นะคะ บริษัทโดนัทเนี่ย เราก็สามารถแบบว่าเอาบัตรที่เราฉีดวัคซีนนะคะไปโชว์เขาว่าเราฉีดแล้วนะ เราก็จะได้โดนัทฟรีอะไรประมาณนี้นะคะ คือที่ชาก็ได้ยินผ่านๆมาใช่ไหมคะชาก็ไม่คิดว่ามันจริงใช่ไหม ตอนแรกก็คือไม่คิดว่ามันจริงใช่ปะแล้วตอนที่ชาไปฉีดเข็มที่สองอะค่ะ คุณหมอก็เลยพูดมาว่า คุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ที่รัฐของเรานิวเม็กซิโกเนี่ยเขาแจกเงินหนึ่งร้อยเหรียญให้กับทุกคนเลยนะที่ไปฉีดยาเข็มที่สองแล้ว แล้วเราก็สามารถไปกรอกใบได้ว่าเราฉีดครบแล้วนะ แล้วเขาก็จะส่งเงินมาให้เราทันทีเลยนะคะหนึ่งร้อยเหรียญ ชาก็แบบอุ๊ยก็คงจะจริงแล้วแหละ ถึงขั้นเภสัชกรมาบอกชาขนาดนี้ หลังจากที่ชาฉีดยาเสร็จใช่ไหมคะเข็มสองวันนั้นนิชาก็เลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของ New Mexico Department of Health เลยนะคะ Main Account เขาเลย แล้วสรุปว่าเออมันก็มีบอกจริงๆนะว่าให้ร้อยเหรียญของทุกคนเลยที่แบบว่ามากรอกใบนี้แล้วบอกพวกเขาว่าเออเราเนี่ยฉีดแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วคราวนี้ชักเลยแบบจะได้จริงเลย <laughs> ก็เลยแบบกรอกใบ everything ไปนะคะ เดี๋ยวพออีกกี่วันนี้แหละเขาก็จะส่ง gift card มาให้ดิชานะคะร้อยเหรียญ แล้วก็คือดิชาได้มาตั้งแต่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ดิชายังไม่ได้ใช้ ชาก็เลยจะมาโชว์เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะก็จะมาจาก Gmail โดยตรงของ um, New Mexico Department of Health เลยนะคะ เขาก็จะแบบว่าเออ thank you นะ แล้วก็ blah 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 ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้กดตรงปุ่มสีแดงๆนี่นะ เพื่อ view your gift card นะคะ ก็เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูกันนะคะ ชึบกดเข้าไปแล้วเรียบร้อย ดูสิอ้า นี่ฉันจะโชว์เพื่อนๆนะคะ เขาก็จะให้เป็น gift card มาอย่างนี้นะคะ เหมือนเป็นแบบ debit card ของเราเลยนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าข้างหลังให้เลขข้างหลังเหมือนเดะเลยนะคะ คืออันนี้ชาน่าจะโชว์เพื่อนๆได้แหละ เพราะว่ากว่าคลิปนี้จะออกไปชาก็ใช้เงินหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูเฉยๆนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ สรุปก็คือได้จริงค่ะทุกคน เดี๋ยวท้ายคลิปธิชาจะลองใช้ดูนะคะ ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า โอเค มาคุยเรื่องของรางวัลสำหรับคนฉีดวัคซีนกันต่อนะคะ แล้วพอหลังจากที่ชา sign up สำหรับเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์แล้วเนี่ย ชาก็เลยเข้าไปสอดส่องในเว็บไซต์ของ New Mexico Department of Health ต่อนะคะ แล้วมันทำให้ชารู้ว่าเขาไม่ได้แจกแค่ หนึ่งร้อย เหรียญค่ะ เขามีแจกแบบเยอะมาก แล้วคือแต่ละรัฐเนี่ยจะมีของรางวัลไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวชาจะพูดถึงรัฐที่ทิชาอยู่ก่อนนะคะ แล้วค่อยแบบว่าพูดถึงรัฐอื่นเนาะ เออ แล้วก็รัฐทิชาใช่ไหมคะ นอกจากจะแจกร้อยเหรียญให้กับทุกคนแล้ว เขาก็จะมีรางวัลใหญ่มากค่ะทุกคน แต่ว่าไอ้รางวัลใหญ่เนี้ยมันไม่ได้ทุกคน มันจะไม่ได้แบบทุกคนเลย แต่เขาจะสุ่มเอาค่ะทุกคน แต่รางวัลใหญ่มากจริงๆค่ะ เพราะว่ารางวัลนั้นมีมูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านเหรียญค่ะทุกคน สิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ เดี๋ยวมา search กันดีกว่าว่า สิบ ล้านเหรียญสหรัฐจะเท่ากับกี่บาทไทยนะคะ นี่นะคะ สิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือก็ประมาณ สามร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน คือทิชาก็ได้ยินมาเยอะแต่ทิชาก็ไม่คิดว่ารัฐของชาจะเล่นใหญ่อลังการขนาดนี้นะคะ แล้วด้วยความที่เงินรางวัลมันเยอะมากใช่ไหมชาก็เลยก็สงสัยมันแจกจริงปะวะ มันเยอะมากเลยนะทุกคน ทิชาก็เลยเข้าไปเช็คข่าวไปอะไร everything นะคะ ซึ่งตอนที่ชาเห็นเงินรางวัลนี้ก็คือเขาสุ่มแล้วก็หาผู้โชคดีแล้วก็แจกไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็นั่นแหละค่ะอดเลย แต่ถึงเราจะเล่นทันก็คงไม่ได้อะขนาดหวยปกติเราก็ยังแทงไม่ถูกเลยนะคะ อุ๊ปส์ <laughs> โอเคกลับมาค่ะเพื่อนๆ โอเค ก็คือเอาเป็นว่าหลังจากนั้นใช่ไหมคะชาก็เลยไปหาตามข่าวจากเว็บไซต์ที่มันแบบเชื่อถือได้อะไรประมาณนี้ค่ะ จากสำนักงานข่าว everything สรุปก็มีคนได้เงินรางวัลนั้นจริง ๆนะคะทิชาก็เลยแบบเออเล่นใหญ่ดีเนาะคือแบบสนับสนุนพยายามผลักดันให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนหนักมากนะคะ โอเคเอางี้ค่ะทิชากลัวเพื่อนๆไม่เชื่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวทิชาจะ search ให้ดูแล้วก็จะโชว์เพื่อนๆให้ดูเลยนะคะ ว่ามีคนได้เงินรางวัลนั้นไปจริง ๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มจากหน้าเว็บไซต์ของ New Mexico Department of Health Main Account เลยนะคะ คือมันจบไปแล้วแหละเกมนี้แต่ว่าจะโชว์ให้ดูนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหม Friday June อะไรเนี่ย ก็คือเขาจะสุ่มวันแรกใช่ไหมคะ สุ่มสี่คนสี่คนในวันนั้นนะคะ คนหนึ่งจะได้รับรางวัล สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือเข้ากับกี่บาทไทยเนี่ยฉันจะขึ้นให้ดูนะคะ เขาจะสุ่มไอ้รางวัล สองแสนห้าหมื่น เหรียญเนี่ยไป ห้าครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งละสี่คนอ่ามันก็รวมเป็นห้าล้านเหรียญใช่ไหมคะ แล้วรางวัลใหญ่เนี่ยมันก็คืออยู่วันสุดท้ายนี่นะคะ ก็คือรางวัลห้าล้านเหรียญนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสุ่มสำหรับคนเดียวนะคะ ไอ้ห้าล้านแรกเนี่ยก็แบ่งออกไปยิบย่อยนะคะ เป็น สองแสน ห้าหมื่นเหรียญแต่ว่าไอ้รางวัลสุดท้ายรางวัลใหญ่อีกห้าล้านเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเนี่ยเขาจะสุ่มวันสุดท้ายก็คือวันเอ่อออกัสที่เจ็ดนะคะหนึ่งคนแล้วทีนี้ด้วยความอยากรู้อีกชาก็เลยอยากรู้ว่าใครนะมันช่างได้ห้าล้านเหรียญนี้ ทิชาก็เลยไปดูตามข่าวนะคะว่าใครได้เดี๋ยวชาจะโชว์ให้ดูแล้วนี่ทิชาก็เข้ามาอยู่ตรงหน้าเว็บข่าวของเอ่อนิวเม็กซิโกนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยคนนิวเม็กซิโกคนนี้ชื่อว่าวิลเลียมโรมิโอเนี่ยเขาได้ห้าล้านเหรียญไปนะคะเขา win ห้าล้านเหรียญไปนะคะก็คือรางวัลมาจากที่เขาเอ่อฉีดยานั่นเองนะคะนี่แล้วก็ไม่ได้มีรัฐที่ชารัฐเดียวนะคะหลายๆรัฐเขาก็มีเงินรางวัลแจกให้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐนั้นเขาแบบมีรางวัลยังไงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะบางทีก็ไม่ใช่แค่แบบว่ารางวัลจากรัฐรัฐนั้นนะคะบาง company เนี่ยเขาก็มีรางวัลให้สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนเหมือนกันนะคะนี่อย่างเช่นอันนี้ที่ชาอ่านดูนะคะก็จะมีอย่างเช่น company ของ Uber นะคะเขาก็บอกว่าถ้าคุณจะไปแบบว่าฉีดวัคซีนเนี่ยเขารับส่งฟรีอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าของกินก็อย่าง Krispy Kreme McDonald's อะไรประมาณนี้นะคะเท่าที่ชาเคยได้ยินมานะโอเคชาก็เลยคิดว่าของรางวัลน่าจะแบ่งเป็นสามอย่างหลักๆนะคะก็คือหนึ่งก็คือเงินนะคะแจกเงินสองเกี่ยวกับ อาหารเครื่องดื่มนะคะแล้วสามบางรัฐเนี่ยเขาก็มีทุนการศึกษาให้ฟรีด้วยนะคะ เออ นั่นแหละทุกคนที่ชามาทำคลิปเกี่ยวกับของรางวัลสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนวันนี้ก็เพราะว่าที่ชาก็อึ้งเหมือนกันนะคะชาก็ไม่รู้ว่าประเทศที่ตัวเองอยู่ตอนนี้มันมีของรางวัลสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนเยอะมากคือแบบสนับสนุนและถีบตูดให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนกันอย่างแท้ทรูนะคะแต่ถึงจะแจกของเยอะขนาดนี้นะคะก็ยังมีประชาชนหลายคนนะคะที่ยังไม่ยอมไปฉีดวัคซีนนะคะเหมือนจะได้ยินข่าวว่าเขาไม่ยอมไปฉีดวัคซีนอะไรนี่แหละเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรืออะไรสักอย่างแต่ดิฉันก็ไม่ได้มีอคติกับพวกเขานะคะก็คือทุกคนก็มีสิทธิ์เป็นของตัวเองใช่ไหมคะนี่คือประเทศแห่งเสรีภาพเพราะฉะนั้นควรจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคนที่ไม่ฉีดเขาคงมีเหตุผลของเขาคนที่ฉีดเขาก็คงมีเหตุผลของเขาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะคือที่ชาแค่บอกเพื่อนๆเฉยๆว่าเออขนาดเขามีของรางวัลขนาดนี้บางคนเขาก็ยังไม่ยอมไปฉีดนะคะทิชาก็ไม่รู้แน่ชัดนะคะว่าทำไมแล้วก็อย่างที่บอกนะที่พูดอยู่เนี่ยไม่ได้มีอคตินะคะเพียงแค่พูดให้เพื่อนๆฟังเฉยๆเด้อโอเคค่ะทุกคนก่อนจะจากลากันไปนะคะเดี๋ยวชาจะลองมาใช้ไอ้ gift card ที่เขาให้ดิชามานะคะว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าจะซื้ออะไรดีซื้อของอยู่บน Amazon ดีกว่านะคะดูซิว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะคือช่วงนี้ชาพยายามอยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมชาอยากจะเริ่มทานคีโตนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเครื่องปรุง จากบน Amazon นะคะคือเราเป็นคนไทยใช่ไหมแล้วเครื่องปรุงมันเยอะมาก <laughs> เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เครื่องปรุงจากไทยก็น่าจะมีบน Amazon นะคะจะลอง search ดูถ้ามีก็คือซื้อเลย
A few minutes later.
โอเคค่ะทุกคน <laughs> เราก็ซื้อแบบกระจุยกระจายนะคะ พยายามให้มันครบร้อยมากที่สุดนะคะ ก็คือเนี่ยเราก็ <laughs> ได้เครื่องปรุงอยู่นะคะ เป็น soy sauce เป็นน้ำตาล ก็ได้เป็นน้ำตาลของคีโตใช่ปะแล้วก็มี soy sauce มี น้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีแป้นพิมพ์ iPad นะคะ อยากได้มานานแล้ว <laughs> แล้วทีนี้มันก็อยู่แค่ แปดสิบ เหรียญใช่ไหมตอนแรกก็ไม่รู้จะซื้ออะไรสรุปซื้อขนมมาด้วยนะคะ <laughs> คีโตฉันจะรอดไหมเนี่ย เออ ก็เลยซื้อขนมเลมาด้วยนะคะ เลของไทยนะคะรสกะเพรา โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดจ่ายกันค่ะ แล้วดูซิว่า gift card ที่เขาให้มาเนี่ยใช้ได้ไหมโอเคค่ะ เราก็ใส่ information everything ของบัตรที่เขาให้มานะคะ แล้วต่อไปเราก็จะลองคลิก place your order นะคะ ดูซิมันจะไปไหม ปึ๊บ Order place thanks อ้าว <laughs> ใช้ได้ค่ะทุกคน สรุปว่า work นะคะโอเคค่ะ ก็สรุป total ทั้งหมดก็ประมาณ เก้าสิบสอง เหรียญนะคะ ที่ชาใช้ไป ก็ยังเหลืออีก แปด เหรียญแต่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร <laughs> เป็นยังไงคะเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้กันไหมคะ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ เกี่ยวกับของรางวัลสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วในอเมริกานะคะ เพื่อนๆคิดว่าเจ๋งไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันข้างใต้นะคะ ทิชาอยากจะบอกว่าทุกๆคอมเมนต์ที่ชาเห็นทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แต่ทิชาอาจจะตอบไม่หมดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทั้งแชทแล้วก็คอมเมนต์ everything social media คือคนทักแล้วก็คนเม้นต์มาคุยเยอะมาก <laughs> จนทิชาตอบไม่ทันเลยนะคะ แต่อยากให้รู้ไว้ว่าทิชาเห็นทุกคอมเมนต์นะคะ ชาก็จะพยายามตอบเท่าที่ชาตอบได้กันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาคุยกับทิชาแล้วก็ support ชานะคะ ทิชาก็จะพยายามหาเวลามาตอบแชทแล้วก็เมนเพื่อนๆเนาะ โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ชาก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องทิชาด้วยนะคะ วันนี้ชาก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย